มีหลายคนมากที่ถูกผมรบกวน ไม่ใช่แค่น้องปั้นอย่างเดียว
<laughs> เฮ้ยแต่เขาก็ต้องยินดีแหละไม่งั้นเขาไม่คุยกับเรายาวขนาดนั้นเขาต้องตัดบทได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เหมือนเหงาๆกันเองด้วยครับก็เลยแบบเออโทรมาคุยกันครับ
รอรอรอ ช่วงนี้เหงาเหรอ
ก็มีบ้าง
งานยุ่งมากเลยนะยังจะเหงาอีกเอาอะไรมาเหงา
ใช่ครับ คือทำงานเยอะก็เหงาได้เหมือนกันใช่ครับมันมันคนละส่วนกันใช่ครับอย่างบางบางทีไปต่างประเทศก็ก็มีเหงานะ <chuckles> ใช่ครับ
หรออ๋อมันคนละ part กัน อ๋ออ่ะอ่ะ มีมีมีบ้างมีบ้างใช่ไหมคะแต่ว่าพูดถึงเรื่องของการทำงานก่อนละกันเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเราได้ทำงานกับหลายคนมากเลยรวมถึงพี่แอมด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
เล่าบรรยากาศประสบการณ์การทำงานกับพี่แอมให้ฟังหน่อย
ก็จริงๆแล้วสำหรับ RISERMUSIC เนี่ยเป็นเหมือนการยกระดับ การทำเพลงและการ ทำศิลปินออกมาที่ที่ที่ระดับคุณภาพมันสูงขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืม
ยิ่งได้เจอกับพี่แกงส้มได้เจอพี่แอมก็คือทั้งสองคนนี้คือเขามีภาพในหัวที่ค่อนข้างชัด
อืม
ซึ่งมันเป็นมันเป็นจุดอ่อนของเราพอดีที่เรามีหลายอย่างที่ทำได้เยอะ แต่เหมือนตอนเนี้ยผมยังหาตัวตนไม่เจอ
ยังไม่เจออีกเหรอ
ผมผมยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ ผมจะเป็นศิลปินแบบไหนนะ อะไรแบบเนี้ยครับเหมือนมันก็คำไปเรื่อย
อ่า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 
เพราะว่าเราชอบดนตรีเยอะมากๆ เมื่อก่อนเราเป็นนักดนตรีไงครับ
อืม
พอเราเราเป็นนักดนตรีเนี่ยเราเราจะได้เสพแนวดนตรีหลายแนว
อ่า
มันเลยทำให้เราเป็นคนชอบไปหมด พอฟังอันนี้ก็ชอบ
อืม
ฟังอันโน้นก็ชอบ
เออ
เล่นอันนั้นก็ชอบ อะไรอย่างเงี้ยครับ เลยกลายเป็นว่าก็ดีเลยที่มี RISERMUSIC ขึ้นมาครับ
อ่า
ก็ทำให้พี่แกงส้มกับพี่แอมมาช่วยกันดูว่าต่อไปนี้ character เราจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็เลยแบบเหมือนแบบว่ามีจุดของแต่ละคนมีจุดแข็งของตัวเอง
ใช่ครับ
แล้วมารวมกันโอ้โหเป็นแบบว่าอเวนเจอร์ได้เลยนะคะ
ได้เลย